ใส่เรื่อง
ต่อกันอีกคลิปหนึ่ง <laughs> กับช่างหนิง <laughs> มีคอมเมนต์เขาว่าผมเร่งช่าง ผมก็ไม่ได้เร่งนี่ ผมก็ให้ช่างทำไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่ได้เร่งเลย เร่งตอนไหนครับ นานๆผมมาทีหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่าผมเร่งนะ
เร่งได้ก็
แต่ใจก็อยากได้เร็วอยู่นะ
เร่งได้ก็รีบไม่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ เร่งได้ยังไง ผมก็ไม่ได้เร่งนี่ล่ะ
ไม่ต้องฟ้าว
ผมไม่ได้บอกว่าโอ้ช่างทำเร็วๆหน่อยนู่นนี่นั่นนะ ไม่ครับไม่ได้พูดเลยนะ
ติดสติ๊กเกอร์ก่อนพี่
ฮะ
โปรโมทเพื่อได้กลับบ้านโปรโมท
โอ้ติดติ๊กเกอร์อะไรช่าง
สติ๊กเกอร์
ฮะ
สติ๊กเกอร์พี่เลย
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่ไปเอามาจากไหนนี่
พี่เจ๊เอาให้
<laughs> อันนี้ช่วงพักเที่ยงเหรอ
ครับ
เริ่มงานบ่ายโมง
เริ่มงานบ่ายโมงครับผม
ผมก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะไปไหนดีรอช่าง รอดูช่างก่อน ช่างหนิงก็ทำอยู่นี่ทั้งวันนะครับ ผมไม่ได้เร่งช่างครับ โอ้ย ไปเอาอะไรมาจากไหนว่าผมเร่งช่าง ผมก็งง โอ้โหนี่ นี่รถช่างเหรอ
ครับรถผมเองครับ
ติดตรงไหนนี่
นี่ครับ ตรงนี้เลย
เหรอ
ผมหมดให้เลยครับ ผมชอบรถนั้น
เป็น FC ผมเหรอนี่ ฮะ
FC ผมไม่แน่ใจนะครับ
อ้าวยังไงนี่แล้วอยู่ดีทำไมขอติ๊กเกอร์ผม
FC เนาะ
<laughs> ตรงนี้เลยเหรอ
ครับผมเป็น FC พี่เนาะผมก็ต้องขอสติ๊กเกอร์ดิ
นี่ กี่แผ่น
3 แผ่นพี่3 คันพอดี
โอ้เอาไปติดอะไรเย่
3 คันรถ3 คันพอดี
สามรถสามคันเลยเหรอ
ครับ
รถไหนบ้างนี่ ฮะ
นี่คันหนึ่ง
ไหน
คันหนึ่ง
ทำไมมีรถเยอะแท้
รถช่างเนาะ
อู้ไหนนี่
ครับนี่
คันนี้
คันหนึ่งครับ
อันนี้มิซูอะไร ไททัน
ครับไททัน
ติดคันนี้ด้วยเหรอ โอ้
รถลูกพี่
อันนี้อะไรยาริสเหรอ
ครับยาริส
ยาริส ผมชอบทรงมันนะสวยดี อันนี้ยาริสตัวไหนครับ
2014อะพี่
ฮะ
2014
2014
ครับ
โอ้ นี่โอ้ ติด3คันเลยเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดา
ดัมซิ่ง ไม่พี่โปรโมท
โปรโมทอ่ะ
เสียอะไรนะ เสียอุดเหรอครับ
ไม่ใช่อุด วุฒ
เสียวุฒ
วอแหวน
เสียวุฒเสียวุฒ เสียวุฒดัมซิ่งนะพี่พรนี่ ใกล้ๆบ้านพี่พี่ไม่รู้จักหรอ ใกล้ๆบ้านพี่นะ
โอ้พี่เจ๊อยู่ไหน
พี่วุฒิพี่ชายตัวเอง
อ๋อ เอาตรงนี้มัน
ลูกปักเก็ต
เดินไปทางนู้นเป็นอะไร
เป็นที่พักครับพี่เป็นสวน
อ๋อ นี่ติดไปแล้วหนึ่ง
ตรงไหมพี่ตรงไหม
ตรงไหมนี่ มันมองกระจกหลังเห็นไหมนี่
เห็นพี่เห็น ตัวหลังผมมองตรงนี้
อ๋อ โอเค
แจ่ม
สวยงามสวยงาม
สวยเลย โอ้ เดี๋ยวต้องรีดน้ำก่อน รีดน้ำออก เดี๋ยวติดให้พี่เสน่ห์อีกคันหนึ่ง
ไม่เอา
เออ
เอาพี่
นี่เขาไม่เอาได้ล่ะ
เอา
นี่
ไม่เอาก็ต้องเอา
<laughs> โหบังคับเลยเหรอ
อ๋อ3 แผ่นนู่นน่ะ
เออ
รถอีกแผ่นนึง
นั่น
เที่ยวกันเยอะ
เยอะแล้วเออ
พี่พรก็ นี่ขาดเลยเนี่ยเมื่อกี้นี่
เอา
ปึ๊ดเลย แต่ไม่ขาดหรอกผมว่า รอน้ำรีดน้ำแห้ง
ครับ
เองไงแอบไปแปะอะไรให้พี่อะ
เออโอ้โห
ผมนี่แหละโปรโมทบาโบลีนก็มีแล้วนะ
<laughs> โอ้ช่างเดินติดรถเขาไปทั่วเลยเนี่ย
ปัก
ดูสิ
บาโบลีน
โอ้ย
โฆษณาให้ไงเผื่อเขาเห็นปุ๊บเอ้ยพี่จอดพี่ผมมีรางวัลให้อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยติดคันนี้เลยทั้งหมดอ่ะ3 แผ่นไปเลย
<laughs> เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นพี่
<laughs> นี่ เออ เอา เราก็มาดูช่างหนิงต่อ หรืออีกแล้ว
ครับ มันไม่ส่งสัญญาณไป
ผมบอกเลยรื้อทั้งคัน <laughs> รื้อใหม่เลย
<laughs> อย่าเลย
<laughs> อย่าเลยเหรอ
<laughs> ครับ เอาจุดตัวจุดนี่แหละ มันติด
ลองไล่ไปทีละจุดทีละจุดใช่ไหมตอน
ใช่ครับ มันก็ต้องไป
นี้ทำไมต้องรื้อแบตครับนี่
หรือออกเพราะว่ามันใต้นี้มันจะมีแบบตรงต่อสายไฟอะไรอย่างเงี้ยดู
โอ
รื้อดูครับเพราะว่าไอ้ชุดเนี้ยมันไม่ส่งสัญญาณเข้าไปข้างใน
้ ชุดนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมนี่
ใช่เปลี่ยนใหม่ครับแต่ว่ามันฟ้องอยู่ไงมันฟ้องว่าไอ้ตัวนี้มัน
เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
เหมือนมันหาไม่เจอไงครับ
หาจุดนี้ไม่เจอ
ใช่ใช่
มันสายมัน แล้วเราไล่ไฟได้ไหมเนี่ย
มันวัดมันก็ มันน่าจะ มันหลักเยอะเลยบางทีมันไม่ใช่สายไฟก็มีครับมันเป็นแค่สายสัญญาณมันก็มีครับมันไม่ใช่แบบ เป็นสายไฟทุกเส้นอะไรเงี้ย
ครับ ดูครับดูเอา
<laughs> ดูอีกแล้ว
ยังไม่จบ
ครับ ยังไม่จบแล้ว <laughs> จะได้ใช้รถแน่
ผมไม่ได้เร่งช่างนะ
ๆครับไม่รู้ เร่งได้ก็เหมือนเดิมครับเร่งได้ก็รีบไม่ได้
ใช่ เร่งได้ก็
<laughs> รีบไม่ได้อยู่ดี
รีบไม่ได้อยู่ดีช่างก็ทำไปเรื่อยๆไล่ทีละจุดนะครับ เอ๊ะทำไมไปคอมเมนต์ว่าผมเร่งช่างวะ ผมก็งงผมลงคลิปไปคลิปเดียวเองว่าผมเร่งช่าง
มาดูรถดีแล้ว
อืม
รถเรา
กว่าผมจะได้มาดูรถก็2 เดือนนะครับ เออ ผมยังไม่ได้เคยแบบว่ามาเร่งเลยนะครับ ผมก็ให้ช่างทำไปเรื่อยๆนะครับ มันเร่งไม่ได้หรอก
ครับ มันเร่งไม่ได้ครับ
ช่างเขาก็ทำไปตามสเต็ปนะครับ อย่างผมก็ไม่เคยโทรไปเร่งประกันเลยนะ คือไม่ได้โทรไม่เคยโทรไปเช็ค เออ ประกันไออะไรตัวนั้นมายัง <laughs> ไม่เคยโทรไปเลยนะ เออ ปกติมันจะเช็คกับประกันได้ว่าอะไรตัวไหนนะครับ ที่ว่าเออยังไม่มาถึงไหนแล้ว ติดตามถึงไหนแล้ว เราสามารถตามได้นะครับ แต่ผมไม่เคยตามเลยนะครับ ฮะ อะไรนะ ติ๊กเกอร์
ไปกับผมไหมล่ะ
ไป
ตัว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
เออขี่มอเตอร์ไซค์
ใกล้ๆนี่เลยสี่แยกไปแป๊บนิดนึงนิดเดียว
เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ไปด้วย กี่แผ่น มาไปแจกติ๊กเกอร์หน่อย นี่ไปตึกนี่เหรอ ตึกทำทองเนี่ยใช่ไหม
เขาก็ทำบ้าน
ฮะ
เขาก็ทำบ้าน
เหรอติ๊กเกอร์เพิ่งจะได้มา เพิ่งไปเอามาสวัสดีครับ
จริงนี่ FC รถดำนี่
จริงเหรอ
จริงนี่
เขาว่าเป็น FC ผมเหรอ
สติ๊กเกอร์มาให้
ฮะ
ครับผม
เอาติ๊กเกอร์
เอาได้ครับ
เอากี่แผ่น
เอาแผ่นเดียวพอแล้วครับ
เอาแผ่นเดียวอ่ะ
เอาไปให้
มีใครเอาอีกไหม
อ๋อไม่มีครับ มีแต่ผมคนเดียวติดตามครับ
อ๋อโอเค
นี่แกสุดยอด
นะเอาแล้วไม่ได้ทำงานเหรอวันนี้
วันนี้หยุดครับวันครับ
หยุด ทำอะไรทำทองเหรอ
ทำทองด้วยครับ
อ๋อ
ชุบด้วยครับ
ชุบ
ครับ
เออโอเค
จานออสชอบนะ
จานออสชื่อออสเหรอ
ชื่อออสครับ
โอ้อยู่ไหนนี่
อยู่
อยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์
ครับผม
บ้านไหน
อำเภอกระสัง
กระสังอ๋อเขมรเตอจ้ะ
บาท
อ๋อนุสระนะ
สกนะบาทตำบลชุมแสงเนี่ยครับ
อ๋อ
เจอกันแล้ว
เออชุมแสง
ตำบลชุมแสง
เส้นไปลำดวนนะนะ
บ้านเดียวกัน
ครับผม
เออเออเออเว้ยเขมรแต่เขมรยายเขมรแต่กี่ดิ
เอียดกล้อง
ในอีกลองอยู่นะ
น่าเห็นไหมบ้านเดียวกันผมบอกแล้วบ้านเดียวกันแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องนะ
อยู่กระสัง
ครับ ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนต่างแดน
สกล
ผมคนสกล
อ๋อมาดูรถครับ
ใช่
มาดูมาเอา
โอ้โห ช่างดู ช่างเดินติดไปทั่วเลยครับ นี่ เขาให้ติดไหมเขาให้ติดไหมเนี่ย
ติดติดครับ
ฮะ
ติด
โอ้เดินติดทั่วเลยดูครับโอ้
ติด
ไปบังไหมตรงนั้นนะบัง
ถ้าผมบอกว่าติดก็ต้องติด
แม่มันบังหลังไหมเนี่ยนะ
ประมาณนี่ตรงนี้
รถช่างครับ ติดรถช่างอีกช่างให้ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ รุ่นพี่อ้ำตัวนี้ <laughs> บังคับติดเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยมันจะมองโดนกระจกมองหลังไหมนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เอาล้อแม็กไหม
ฮะ
เอาล้อแม็กไหม
เอาไปใส่อะไร
แต่คันนี้ไง เอาไหม
มันต้องติดข้างตรงนี้
นี่เหรอ
ติดตรงนั้นมันบัง ตรงนั้นแหละเหมือนรถผมอ่ะผมติดตรงนั้นแหละ ว่าติดตรงกลางมันบังกระจก
เอาล้อแม็กไหม
ล้อแม็กอะไร
ล้อแม็กซิ่งไปให้เมียใส่ไหม พี่เอาไหมใส่คันนี้ฮอนด้าเนี่ย65พอดีเลยสวยเลย
นี่
ขาย 3,500 เองขายแพง
ขายของอีกแล้ว
เอาแม็กใหม่ๆนะพี่ใส่ปีเดียวเอง
เดี๋ยว ขายทั้งหมดนะ 3,500
ใช่สี่วง
สี่วง 3,500
ของผมนั่นแหละแต่ผมเปลี่ยนออกแม็กเบลนะ
เวลอะ
ครับ นี่พี่เอาไปพี่ใส่เลยใส่ได้เลยมีจุกให้ด้วย ไม่มีถลอกไม่มีแผลด้วย ผมซื้อมา 12,000 แล้วนะ แต่ผมขายให้ 3,500 เอาพี่อ้ำบอกว่า ขายเลยแต่บอกไปก็ไม่ได้ใช้ สวยเลยนะ นี่นะครับ
ตรงนั้นแหละ
สวยแจ่มเลยเสียแฟนเสียใส่สีขาวด้วยเข้าเลยอ่ะผมว่า
เนี่ย ขายแม็กให้สี่วง 3,500
ขายถูกๆนะนี่ ปกติผมขาย 4,000 นะ
โอ้
แต่ผม
วงละพัน
ครับผมไม่เอาเสียเยอะขนาดผมเอา 3,500 พอ
เนี่ย มาดูช่างหนิงกันต่อนะครับ ผมก็อยู่อัปเดตให้ดูกันว่า มันทำถึง เป็นไงช่าง เจออะไรไหม
ยังเลย มันยังไม่ส่ง ไอตัวข้างหน้าไม่ส่งสัญญาณมา แต่ปลั๊กก็เสียบหมดแล้วนะครับ
นี่ไงติดตรงนี้เห็นไหม มันจะไม่บังกระจกหลังครับ